สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่วู้ดแลนด์เมืองไม้ ตำบลดอนแฝก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับ กำลังพาทุกท่านดูเส้นทางการเดินทางไปอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวออกจากวู้ดแลนด์แล้วเลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนโยธาธิการครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ตามเส้นทางดูวิวทิวทัศน์กันตามเส้นทางครับ เส้นนี้สายนี้ไปครับ มีแต่ท้องทุ่งนาครับ มีท้องทุ่งนาบ้านเรือนสองฝั่งฟาก ดูความสวยงามตามธรรมชาติกันไปเรื่อยๆครับ ศึกษาเส้นทางการเผื่อท่านใดมา เมืองไม้วู้ดแลนด์แล้วไป กรุงเทพหรือไปอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมก็ไปเส้นนี้ได้ครับ ใช้เส้น ทางลัดเลาะกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูเส้นทางกันครับ ชมกันไปเพลินๆ ดูกันไปเพลินๆ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางกันเลยครับ วิวสองข้างทางสวยครับ เป็นถนนที่มีสองช่องการจราจรครับ วิ่งสวนกัน ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับ เส้นทางไม่กว้างเท่าไหร่ ข้างหน้าเป็นทางสามแยกครับ ตรงไปอำเภอนครชัยศรีเลี้ยวซ้ายไปอำเภอพุทธมณฑลเราเลี้ยวซ้ายครับ ไปทางอำเภอพุทธมณฑล ข้างหน้าเป็นสามแยกครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอบางเลน เลี้ยวขวาไปกรุงเทพ ไปอำเภอนครชัยศรี ไปอำเภอพุทธมณฑลครับ เราเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท นครปฐมหมายเลข ห้าพันห้าสิบสาม ตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นสามแยกครับ ตรงไปไปบ้านคลองกราน เลี้ยวซ้ายไปบ้านศาลายาครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านศาลายา สัญญาณไฟแดงครับ ไฟเขียวแล้วครับ เราเลี้ยวซ้ายไปทางศาลายาครับ ข้างหน้าเป็นทางสี่แยกครับ ไปสถานีอนามัยมหาสวัสดิ์เลี้ยวซ้ายครับ ตรงไปอำเภอพุทธมณฑล เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ ไปใช้ถนนเลียบทางรถไฟ เลี้ยวขวา ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ ข้างหน้าถนนเลียบทางรถไฟครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบทางรถไฟครับมุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ เลี้ยวขวาข้างหน้าครับ เลี้ยวขวา ข้ามทางรถไฟครับดูซ้ายดูขวาแล้วไม่มีรถไฟครับข้ามได้ ตรงไป ข้างหน้าเป็นทางหลวงหมายเลข สี่พันหก ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอนครชัยศรี ไปจังหวัดนครปฐมเราเลี้ยวซ้ายครับเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สี่พันหก ครับมุ่งหน้าตรงไปอำเภอพุทธมณฑลไปกรุงเทพเลยครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับ เลี้ยวซ้ายไปคลองโยง เลี้ยวขวาไปถนนพุทธมณฑลสายห้า ไปถนนบรมราชชนนี ไปอ้อมน้อย อ้อมใหญ่ครับ เลี้ยวขวา ตรงไป ไปถนนพุทธมณฑลสายสี่ ไปตัวอำเภอพุทธมณฑล ไปมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ ตรงไปครับ เราขับตรงไป ด้านขวามือกรมยุทธศึกษาทหารเรือครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอบางกรวย ไปอำเภอบางเลน ตรงไปถนนพุทธมณฑลสายสี่ ไปพุทธมณฑล เลี้ยวขวาเข้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ เลยแยกไฟเขียวไฟแดงไปอีกนิดครับ ด้านซ้ายมือตัวอำเภอพุทธมณฑลครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ